อ้าวสวัสดีครับผม
นี่ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ยอดทองไทยสอสมหมายครับผม
ครับผมนี่ชกพิกัด
130ครับ
130มาสอบครั้งแรกเกินไป
นี่เป็นคู่เอกนะครับ
.3 ครับผม
0.3ก็ไม่รีบใช่ไหม
ครับไม่ดี
<laughs> ชั่ง 2-3 รอบ เดินไปเดินมาก็ไม่เหนื่อยนะ0.3ต้องคุมมากี่โลครับ
3-4 โลครับผม
3-4 โล ก็ถ้าวันนี้ได้แชมป์ก็ยังป้องกันได้สบายๆ
ครับผม
นี่ถือว่าเป็น
นะวันนี้ต้องเจอกับ
เพชรสุขุมวิทครับ
เจอกับเจ้าเรยาเดิม
ครับ
เคยเจอกับน้องเขามาก่อนไหม
ยังเลย
วางเกมวางแผนไงดี เจอมวยแข็งแรงงี้
ครั้งแรก ไม่เคยเจอกันนะคู่ต่อสู้
ออกแข้งคู่ไปก่อนครับผม
เตะขู่ไว้เลยเตะให้หยุด
ครับผม ครับ
แล้วถ้าเขาไม่หยุดจะทำไงอ่ะ
ไม่หยุดก็เตะอยู่แล้วครับ
<laughs> ไม่มีทางเลือก
ใช่ครับ
วันนี้งัดเหลี่ยมงัดความเก่ามาช่วย เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ถ้าเขามา เดินติดตัวเรามีแก้ไงดี
ตัวผมก็ไล่แขนไปเรื่อยครับไล่แขนไล่ขาไปเรื่อย
เดิมพื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มาฝีมือครับ
มวยฝีมือนะแต่พอวงในก็มีไล่แขนสู้เหมือนกัน
ครับ ไล่แขนสู้ครับผม
แล้วก็ผลักออกเตะเหมือนเดิม
ใช่ใช่
<laughs> ซ้อมมากี่วันครับไฟนี้
20 กว่าวันครับผม
20 กว่าวันได้คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ก้องธรณีฝรั่งก็นักมวยในค่าย
ครับผม
เป็นอู่ทอง
เก็บตัวมาก็เกือบเดือนนะ
คู่เอกครับ
ไฟนี้ก็ชิงแชมป์ด้วย
ใช่
ในชีวิตนี่เคยชิงแชมป์กี่ครั้ง
6-7 ครั้งครับ
6-7 ครั้ง
ครับผม
ได้กี่ครั้ง
ได้ห้า
ได้5
ครับ
ไอ้ไฟที่พลาดนี่ไปพลาดตอนไหนเนี่ย
ไฟแรกนะครับชิงภูทรนะว่า
อ๋อ ก็คือแบบยังใหม่ๆนะแต่หลังจากนั้นนี่เคยชิงที่ไหนบ้างครับ
ครับผม เอสวัน2พัทยาใต้1เขารามเนิน2
S1 2พัทยาใต้1แล้วก็
รามเนิน
ราชดำเนิน2ราชดำเนินนี่แชมป์อะไรบ้าง
108 115ครับ
โอ้ไฟนี้130
ครับเพิ่มมาหน่อย
ก็โอ้โหไม่หน่อยนะ <laughs> จาก15มา30ก็ห่างจากที่เคยชิงแชมป์ล่าสุดก็
10 กว่าปีครับ 11 ปีตอนนั้น17
10 กว่าปี
ปี16 17 ปี
พอได้มาอยู่นี่ก็ร่างกายก็ดี
ครับผม
ก็ได้ชิงแชมป์อีกหนึ่งครั้ง เป็นไงบ้าง
ยอดทองไทยวันนี้เจอกับเพชร
ความมั่นใจ
มั่นใจทุกไฟครับที่ออกมา
วิทย์นะครับ
มั่นใจทุกไฟนะ
ครับผม
ยิ่งไฟนี้ยิ่งเต็มที่เลย
ครับ
นะลูกพี่มีอัดฉีดล่วงหน้าไงบ้าง
ต่อยชนะก็ดีใจครับผมไม่ค่อยหวังอาชีพ
นะ
เพราะเป็นต่อเยอะทุกครั้งไม่มีใครอยาก
ขึ้นมาเนี่ย ความเชื่อถือเรามันดีทุกครั้ง
ใช่ครับเป็นต่อเยอะไม่มีใครกล้าอาชีพ
คือบ่นๆกันนะ แต่สุดท้ายก็เล่นเราอยู่ดี
ใช่ ใช่ ก็ขึ้นมาก็2 ยกก็เป็นต่อตลอด
ครับ คือก็มองว่าทรงมวยเรานี่ใครก็กินยาก
ใช่ ใช่
วันนี้เหมือนกันไหม
เหมือนเดิมครับผม
เหมือนเดิมแน่นอนนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
27ครับผม
27 ปี คนจังหวัด
ยาง 28พัทลุงครับผม
พัทลุงนะ ไปปล่อยเท่าไหร่แล้วครับ
63 64
63 64 นะครับ
ที่เป็นคู่เอกนะครับ
เราเป็นมวยฝีมือขวา
ยอดทองไทย เจอกับเพชรสุวิทย์ครับ
สูง 100
ขวาได้ซ้ายก็ได้ครับ
TDM นะครับ
มาข้างไหนก็เตะได้หมด
ใช่ครับ
ฝีมือ
ครับ
นะครับผมเราชกมวยนี่มากี่ร้อยละ
300-400ครับผม
300-400 โอ้โหเย้
20 กว่า21 ปีแล้ว
ชกมาตั้งแต่
ก็เอา6 ขวบครับ
6 ขวบ ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ก็ผมจะทำให้ดีที่สุดครับผมจะเอาแชมป์ให้ได้ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ครับผมโอ
โอเค
เคครับโอเคครับ
ครับขอบคุณมากเนาะ
ครับผม
ครับโอเค
สูงประมาณ100เท่าไหร่
73ครับ
173
ไปดูคู่ชกกัน
ครับ